สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้การเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะ หรือที่เรียกว่า วงจรชีวิตของผีเสื้อกันนะคะ เอาเริ่มจากขั้นที่หนึ่งเลยค่ะ ไข่ ผีเสื้อจะออกไข่ทีละหลายๆฟอง บนใบไม้นะคะ แล้วขั้นที่สองเมื่อไข่ฟักก็จะกลายเป็นตัวหนอน หรือที่เรียกว่าตัวหนอนผีเสื้อตัวเล็กๆนะคะ เมื่อหนอนกินใบไม้ไปใช่ไหมคะ นานๆก็จะกลายเป็นขั้นที่สามคือ ดักแด้ ดักแด้จะห่อหุ้มตัวอยู่ แล้วก็จะกลายเป็น ผีเสื้อนะคะ คือ ขั้นที่สี่ก็จะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยบินไปบินมานะคะ นี่คือวงจรชีวิตของ ผีเสื้อใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด4ขั้นตอนตามที่คุณครูได้บอกไว้นะคะ เอานักเรียน เคยเห็น ไข่ ของผีเสื้อไหมคะ ไข่ของผีเสื้อก็จะมีสี ขาวเม็ดเล็กๆใช่ไหมคะอยู่บน ใบไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดักแด้ก็จะเป็น เหมือนมีตัวอะไรไหมมาหุ้มอยู่ใช่ไหมคะพอนานๆก็จะกลายเป็นผีเสื้อที่ มีหลากสีใช่ไหมคะผีเสื้อ วันนี้เราก็มาฟังเพลง ผีเสื้อกันดีกว่านะคะ เพลงผีเสื้อแสนสวยแล้วเดี๋ยวเราก็จบจากเพลงแล้วคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ